เพื่อเป็นตัวตึงในทีมงานบ้านบารมี
ครับประกาศอย่างยิ่งใหญ่เลยฮะ
สองท่านที่ผ่านไปท่านอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ขำแต่คนนี้รับรองว่าท่านได้ขำเยี่ยวแตกกันแน่ๆกับผู้ชายที่เกิดมาพร้อมกับความฮาเป็นทุนนั่นก็คือพบกับพระเอกหน้าตะมุน้องนุกกฤษดาครับ
นาตามู
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
ยกเอ๋ย
เสียงคุ้นๆไหมครับ
ยกขา
พระเอก
เก่งกา
ขวัญใจมาลัยนาคมาแล้ว
ทา งรบ
ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกคนเดิมเฉลิมนุก
เฉลิมชัยมาลัยนาค
ใจแม่ๆกันเลยทีเดียวเชียว
เป็นเฉลิม
อยู่ในระเบียบวินัย
โอ้โหปากจะฉีกแล้ว
ไว เจนจบ
จบจริงทั้งนั้น
ขยี้สุดครับวันนี้ โอ้โห เจ้าตัวนี้ก็ร้ายครับ อันแน่
เจรจาเลยพระองค์เจรจา
มีเล่นหน้าด้วย
แม่บอกว่า
ว่าไง
คุณแม่อยากดูลูกหมี
เพลงเฉลิมชัย
เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอนะแม่
คุณแม่บอกว่าอยากดูเฉลิมชัย
แต่ถ้าแม่อยากให้หนูโป้ให้
เป็นไง
เอามา500
แม่บอกขอให้พูดแล้วก็ท่าทางกิริยาท่าทางหน้าตาให้เหมือนเลย
ได้
เขาชอบมาก
โอเคไหมแม่
โอเค
แม่คนนี้หรือเปล่านะ
น่าจะใช่น่าใช่ เขาบอกว่าเขาชอบเฉลิมชัยมาก
เขาบอกว่าเขารักเฉลิมชัยมาก
แล้วทำไมไม่หาเฉลิมชัยมาดูวะ
นั่นสิแม่
ไอ้เติ้ล
พระเจ้าค่ะ
ฉากนี้มึงเล่นให้ดีเถิด
ทำไมล่ะ
มีรางวัลแน่นอน
คนดูเก่งปากตามแล้ว
ขอเดชะพระองค์ท่าน ตอนนี้ ขุนศึกพลเสนได้แหกค่ายหนีออกไปแล้ว
เฮ้ย มึงพูดเรื่องจริงนี่
โอเคตอนนี้ เมียพระองค์ท่านถูกจับมาให้นามว่าวาสนาพระยะค่ะ ปาหนัน
บ้านหนันไปวาสนาเฉยเลยไปวาสนายังไง
ไอ้เติ้ล
เมื่อวานเล่นลูกชูไปวาสนาแล้วนะ
มัทุรสวาจาของมึงอันทองแท้ กูไม่อยากจะเชื่อมึง
โอ้โห
มันคือเรื่องจริงพะยะค่ะ
action รัชดาลัยมาก
ไม่จริง พระองค์โปรดเชื่อเกล้ากระหม่อมเถอะ ตอนนี้ปาหนันถูกจับมาที่นี่
มันจับเมียกูไว้ที่ใดแล้ววะ
ไว้ที่ศาลาลูกขุนพะยะค่ะ
รัชดาลัยเธียเตอร์มากครับ
ซารารุคุณ สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ ไม่เมตตาสักนิด จับเมียกู อยู่ที่สาราลูกขนเอาเถิดไอ้ต้นวันนี้ไม่อยู่ช้า
พะยะค่ะ
กูจะไปช่วยเมียกูให้รอดไปให้ได้
น้องนุ่น น้องนุ่นไม่ไหวแล้ว
ขอเดชะพระองค์จะทำอะไร
แม่จ๋า พอได้ไหม
เนี่ยเขาบอกว่าขอให้ปากกว้างๆกว่านี้หน่อย
โอ้แม่ถ้า500ฟังกว่านี้อีก
กว้าง
นะ
บอก
ความกดดันมาแล้วครับ
เอ้ยมา
ขอบคุณครับขอบคุณ ที่แม่การุณ ลูกมี
การไหว้ครับ10 นิ้วการไหว้ยังเหมือนนะ เหมือนมาก
ถ้า วันนี้เราได้มาพบที่เขารบ
ไง
ปกมือที
โอ้งานเก็บละเอียดครับ งานเก็บละเอียด
แม่จ๋า
เทียบนะ ปีหน้ามาแน่เฉลิมชัยวัดท้ายดอน 1,000
โอ้โห
หนึ่งใบเทาครับนี่
แม่ขอกอดทีได้ไหม เมื่อกี้ใครยกมาตรงนี้
เฮ้ยขวาเอ้ยซ้ายมือซ้ายมือ500ซ้ายมือ500
โอ้โหแม่ ให้แม่อายุยืนนะแม่นะแหมใส่สีเขียวเออเฮ้อมาเลยนะแม่นะ
อะไรคือเขียวเออเฮ้อวะ เขียวอะไรคือเขียวเออเฮ้อวะ
แม่ถ้าผมลงไปละลิเกเลิกตีสี่
แม่ลุกไม่ไหว
สตังเนี่ยใครก็อยากได้นะแม่นะ แล้วลงไปเนี่ยพูดได้อย่างแน่นอนเลย
แต่ใครอยากได้เดินมาให้ได้นะครับเดินมาให้ได้
ฮะ
ลองก็ลงไป
โอ้ย
อ๋อแม่หมายสั่งลุยแล้วครับโอ้โห
ใครอยากให้น้องนุ้ลงไปรับรางวัลขอเสียงปรบมือไปแล้วหนึ่งครับ
แม่หมายสั่งลุยแล้ว <laughs> ไฟเขียวแล้วนะ
แม่ มันจะไม่ดีนะแต่ก็ไปเถอะ
เปิดไฟได้ไงครับพี่เจ๋ง
เธอเห็นหรือยังละปานันว่าจริงๆเขารักเธอขนาดไหน
ทำไมอ่ะ
โน่นไงเห็นตังดีกว่าเธอไปแล้วนะ
ขอบคุณครับคุณแม่ ที่ดูแล ลูกเมี
วันนี้ แม่รักมาแม่รัก คุณแม่รักมาด้วยวันนี้
ขอบคุณครับ500ขอบคุณไม่เอกน้อย แม่ปณี
โอ้โหจำชื่อได้ด้วย
รู้จักชื่อเขาด้วยครับเนี่ย
โอ้โคตรแสบ
แล้วก็แม่ปณีเขาขายหอม
แม่ปณีขายหอม
แล้วก็มีแม่ประนอม
แม่ประนอมขาย
น้ำพริกเผา
บะหมี่
อ๋อ แม่ประนอมขายบะหมี่
ส่งมางี้ลุยเลยครับ
แม่วันนาแม่วันนาด้วย
ขอให้แม่ รวยรวย ซื้อหวย54
ไปให้หวยเขาอีก
สามคืนคณะใคร พูดให้ไวๆคุณพี่ เดี๋ยวก็จ่ายแม่เดี๋ยวก็จ่าย
โอ้ก่อนสดด้วยนะ นอนก่อนสดด้วย
แม่จะหานานๆทีมงาน บารมีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่รู้ อะไร โอ้โห สบายกูเนี่ย
มีบอล โอ้เดินเก็บตังค์เลยครับเดินเก็บเห็ดแล้ว โอ้โห
ขอบคุณแม่หน้ามน
ลงรอบนี้หลักหมื่น
ทีมชน บุรี
อันแน่
ร้องง่ายดี
หวานเจี๊ยบ
ไปไม่ถึงครับแม่มันมีเชือกมันมีเชือก ใครให้รางวัลให้ร่ำรวยถูกหวย งวดนี้
แล้วหวยวันนี้ออกอะไรให้แม่เขา
แม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยจ่ายแม่ เดี๋ยวคนอื่นเขารอไงแม่
นั่นเพลงอะไรวะเนี่ย
โอ๊ยแม่
ถ่ายรูปเอาไว้ที่หลังนะครับถ่ายรูปไว้ที่หลังนะครับ
คนเขารออยู่อะแม่ผมเกรงใจ
แม่ครับแม่ครับแม่ครับ
โอ้ย
ใครอยากถ่ายรูป ไว้ตอนลิเกเลิกนะครับเพราะถ้าเกิด
แม่จ้าอย่าดื้อ ตังในมือ เอามานี่
โอ้ยก็แสบ
แบงค์พันเสื้อขาวโอ้ยรีบก้าวจอดาร
โอ้โห
ี
นักร้องสมองเพชรจริงๆครับคนนี้
ชี้เป้าแล้วไวแล้ว
ก็มีตังค์แล้วหัวแรก
ให้นุ่น1,000เป็นแฟนกัน นะพี่ นี่ ออกทางไหนแล้วกูเนี่ย ผมมาทางไหนเนี่ย
จบไปเลยทีนี้
เอาผมมาอยู่แล้ว ขอบคุณครับแม่ตังทั้งนั้นนะแม่นะ
ขอบคุณมาก
มาฝั่งซ้ายเสื้อส้มด้วยนะครับ
ฉากนี้พวกเราจำเป็นไหมเนี่ย
อะไรนะแม่
เข้าไปนอนก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวจัดให้แม่รักมา5 ปีเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวแม่จัดให้แต่แม่พอมีสัก200ไหมล่ะ ยุพราชตอนหนึ่ง ยุบเอ๋ยอะเหรออ๋อ ผมไม่ได้เนื้อแม่
แล้วแต่ไม่ได้เนื้อมันก็ไม่ได้ตังค์ จบ
ครับแม่โอ้โห
แต่ แม่ ไม่เป็นไรถ้าเกิดพี่นุร้องไม่ได้แต่ว่าพี่แนทเขาร้องได้เดี๋ยวให้เขาร้องให้ฟัง
ยุบเอ๋ยกูร้องเลยแหละ
ไม่ยอมครับไม่ยอม
ตีเหนียวตีเหนียวตีเหนียว ตีเหนียวไม่ให้ใครเลยอ่ะ
ตีเหนียวตีเหนียว
ได้ครับแม่ ขอบคุณครับแม่
คราวหน้า
แม่ครับส่งกันมาเลยนะ
ทำ QR code ธนาคารแกใหญ่ๆที่ป้ายให้แม่เขาสแกนจ่ายจบ
โอ้โหชลบุรีไม่เหงาเลยวะ
เหงา เหงา
ใครเหงาวะ
กูพวกกูเนี่ยเหงา
แม่จะกอดจะหอม
นั่งมองพี่เงาะ ขยันร้องเลย
โอ้ย อุ้ยมันเขี้ยวจริงๆเลยแม่บอก จ้ะแม่
กึ่งคืนอะ
แม่จ๋าครับ ขอบคุณครับคุณแม่
มาละสบายใจละขอบคุณมากนะครับ
แม่จ๋ายังมีใครอีกไหมแม่ ลุงมีจะไปแล้วนะแม่ โอ้โห อยู่นู้นเลยอ่ะ
ก็ไปเอาเขาอุตส่าห์อยากจะให้เขาไปเอาเดินไปเอา
คนใกล้ๆไม่ให้บ้างนะ
เดินไปเอาเถอะ
แม่จ๋าเดี๋ยวไปนะแม่
ไปเดินไปเลยเพราะว่าฉากนี้ติ๊บรวม
อุ้ย
โดนเอาคืนแล้วเต็มรวมคุณ
ฉากนี้ไม่เกี่ยว
อ้าว
กูคนเดียว นั่นนี่ ขอบคุณครับแม่
ถ้าฉากนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ หมดเวลาพอดี
โคตรแสบ
เฮ้ยพี่เบิร์ดปิดม่านไหม
โอเคนะแม่นะ หมดยังแม่โอ้โหยัง
ยัง
แม่ให้ รางวัลผมนั้นก็ไหว
ยังไม่หยุดร้องอีก
ขอบคุณที่ไม่ให้ คืนนี้
ร้องขยักขย่อน
อะไรนะ อ๋อโอเคแม่
ขอบคุณครับ
โอเค ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งเก็บรางวัลแล้ว
มากครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอก
แม่
นิสัยดี คิจุน้องนกกฤษดานะครับ
ครับแม่ ไปแล้วพอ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 แล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ย ทำไมรอตังจริงไม่ลงจริงๆนะเนี่ย
เชื่อใครเขาก็เชื่อ น้องโน้น้องโน้น้องโน้ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยช้ามาก
ขอบคุณมากครับ
ช้ามาก
ฝั่งโน้นด้วยพี่โน้พี่โน้ฝั่งโน้นด้วย
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
ครับ ได้เลย เออฝาก
โน้ ขอบคุณมาก
มาเลยนอนเลย
ต้องสเปรย์เลยครับนี่
โอ้ย เคยตัวกันจริงๆ ขอบคุณครับแม่ โอ้ย
เอาสักแก๊กหนึ่งครับนี่
ฝากตังค์มาให้
รับรางวัลกันแล้วครับ เป็นล่ำเป็นสันแล้วครับ
นี่ของเธอ
เดี๋ยว ไว้เก็บตังค์ไว้กับแฟนนะทุกคน <laughs> ยักษ์มียักษ์มียักษ์
ต้อง
มียักษ์มียักษ์
มีของมึงอยู่แล้วแหละ
หันมามองกันสิ
โอ้โหโดนกดดันแล้วครับฉากเดียว เอาให้ขนมตังค์ไม่ให้
อ่ะ มึงอ่ะเป็นตลก
ไม่เอา
อันนี้อย่าไปหากินนะ
ทำไมอ่ะ
มะขาม
มะขามไม่มะขาม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายมุกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นตลกห้ามกินนี้เพราะว่า
มันมะขาม
ขามเมียมะขาม
เดี๋ยวมันมะขาม
เล่นไปต้องอธิบายไปชีวิต
เฮ้ย อะไรเมียกูชื่ออะไรวะ
อินทิรา
ปานัน
ไม่หลงครับไม่หลง
เดี๋ยวรอ5 ปีรอแม่แป๊บเดียว เดี๋ยวผมจัดให้ จุรีพรเจ้าเอ๋ย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ โอ้แม่จุรีรูปหล่อ
ไม่อยู่ไม่อยู่
พระเอกคนเดิ
เอาอีกแล้ว
ม เฉลิมชัย
นี่
ขอกราบด้วยใจ ปฏิภาณ ฝากอัธรส บทบาท
โอ้โหยกขาด้วย
จากคำของป้า กวี
โอ้โห
แม่บอกว่าปากยังกว้างไม่พอ
เหนื่อย
ขอกว้างกว่านี้อีกหน่อยนึง
เหนื่อย
แม่จ๋า เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอ ปากลูกเมย์จะฉีกถึงหูอยู่แล้ว ใครจับตัวเจ้ามา
เจ้า
ไอ้เจ้าที่ได้กันมา
ไม่น่ากลัว
ชื่ออัศนัย
ไอ้อัศนัย มันอยู่แห่งหนใดกันแล้ว
ใช่ มันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่นะ
รัวไทย
เต้นวิ่งเต้นเต้นเต้น แม่งบอกแล้วน่ารัวไทย
รัวไทยครับ
มันจะไปฆ่าพี่กันนั้นเลย หยุดมาทูรวาจาของเจ้าเดี๋ยวนี้ปานา
ว่าแผ่นยาเฉลิมชัยแผ่นเนี้ย แผ่นยานไปหน่อย
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลย
กูก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
โป้ให้วันนี้ ให้เด็กมันดู
อะไรเด็กมันดูอะไร
เด็กนั่งดูอยู่
อ๋อโอเค
มันอยู่ที่ไหนกันเนาะ
ไม่รู้ มันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่นั่นน่ะ
มันจะไปฆ่าพี่วันนี้แล้วก็
ใช่
พี่เป็นขุนโจร
ลมแรงครับ
ก็เป็นแฟนน้องพี่คืนนี้ลูกหมีลานะจ๊ะ
อย่าเพิ่งมาเต้นก่อน
ลูกหมี
ยังไงมึงเนาะ
ลูกหมีตื่นลมครับ ลูกหมีตื่นลม
ขอโทษ
ลูกหมีตื่นลมครับลมกระโชก
ไงแรงของเขาแรงของครูเขาแรง
พี่ไอ้ลูกหมีตื่นลมครับ
ไปสิ ไปฆ่า
ช้าก่อน ไอเด็กเวทีที่มันนอนหลับไหลอยู่นะ เออานนท์อยู่ที่ใดวะ เจ๋งชลินวอบอกเออานนท์ด้วย โรงลิเกจะระเบิดอยู่แล้ว มันยังหลับไหลอยู่ในรถตู้อยู่เลย พวกกูกระโดดเป็นกบแล้ว
เฉลิมชัยพูดกระโดดเป็นกบ
โคตรสดเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเออานนท์ไม่ตื่นแล้วก็
เป็นไง
เลิกกันเถอะพวกเรา
ยังไม่ถึงคอร์ด
ยังไม่ถึงขอดเอาละเจ้าไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพี่เนี่ย จะไปฆ่ามันเอง
ไปเลย
แต่ว่าวันนี้ คุณแม่จ๋าหรอ อะไรอะ
รอ รักมาปี
ลิ้นแข็งไปแล้ว
ไงกูว่าแล้วพูดมากจัง
แม่เนี่ยขอรักมา5 ปี
อ่า
ให้ลุงฟ้ากับกฤษดามาร้อง
อ่าฮะ
อ่ะ
เจ้าไปนั่งรอตรงนั้น
ได้เลย
ไอ้รุ่งฟ้าเจ้าเอ้ย บัดนี้ท่านคณะเจ้าภาพขอให้มึงและกู
มึงดูมือมึงดูมือ
ร้องเพลงรักมา5 ปี
มึงดูมือ
จัดให้ดนตรี
นี่
เฮ้ยจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกหมีสองแล้วเนี่ย
มาแล้วครับคู่พี่น้อง ไม่มีใครยอมใครครับเพลงนี้
รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอ
เอวอ่อนซะด้วย
อันนี้ลูกหมี
พูดจริงนะแม่
อ่อนวอนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่ารอนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รัก มา5 ปี
โอ้โหลูกศิษย์กูเทียม
ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกว่าฉันทีเมื่อนั้นจะไป
โอ้โห
มึงนี่น่ารักเหลือเกินนะ
ท่าอย่างเป๊ะแอปลูกศิษย์กูเทียม
รักเธอมากนักเหมือนจงอางหมดใจ
โอ้โห
มองฉันเมื่อไร
เต้นนำด้วย
ใจเธอ บอกมาอย่าพูดเจ้าขอให้เธอแน่นอนให้น้องเป็นแม่ฉันรออยู่เสมอ
โอ้โอ้โอ้
จะให้เขาแก่พ่อแม่สู่ขอเธอตกลงนะอย่าให้พี่เธอเฝ้ารอ
โอ้โห
รอ จนหวั่นไหว คืนต่อไปจะแก่ตาไม่เจอคอ
ต้องดูหาตัวนะ
หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ
หรอ
หรือรังยังไม่จบเลยอีกเที่ย ฟังอยู่ตอนเนี้ยในกำลังมาเลยนะเนี่ย
กูเนี่ยหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว มึงไม่สงสารกูบ้างเลย
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อ
หม้อต่อ
สงสารเถิดหนอ
เชีย เอาไปเบี้ยวบ้างดิ
ฮะ
เอาไปเบี้ยวบ้างก็ได้มึงอะ
สงสารเถิดหนอ เบี้ยวไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ห่านมึงอะ
ทำไปเถอะ
ฮะ มึงลงให้หน่อย
เอาไปก่อน
เอาไปก่อน จะให้พี่รอไปถึงไหนไม่เห็นได้200เหมือนกันเลย ให้เอาร้องใหม่
ได้แล้วนะ5 ปี
แต่ไม่ได้500เลยนะ
ได้เลยครับทางซ้ายเลยครับพี่แนทครับนี่ โอ้โห
โอ้โหย่องมา
ลูกหมีลอยเชียว
ครับขอบคุณครับ แม่ก็ยังนิ่งอยู่เลย
เอางี้กูรู้แล้ว เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน เดี๋ยวมึงออกมาเนี่ยเขาขอยุพราชมาหนึ่งฉาก
อย่าเลย
มึงเชื่อกูทีมึงล้างกูเนี่ยมึงถึงไม่ได้รางวัลไงจ๊ะ
มึงเชื่อกู อย่าเลย
เอาแล้วผู้กำกับนุจัดการนะครับ
อย่าเลย มึงเชื่อไหมเมื่อกี้มึงเล่นเนี่ยริเกข้างโรงบอกว่าไม่อยากเล่นแล้ว
เล่นซะหนักไปแล้ว
เพราะว่ามันคงไม่มีอะไรฮาเท่ามึงอีกแล้ว
มีลูกฟ้าเปิดตูดหาเนี่ย
ณ บัดนี้พบกับพระเอกคนเดิมเฉลิมชัย
ใครวะ
เปิดตัวใหม่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ขอฉากพิเศษหนึ่งฉากครับ
มึงมาเลย อย่าไปฆ่ามันเลยนะ
ยกอายยุพราชพระผู้เก่งกาจ
ทางรับ
เอาดิมึงร้องคำสุดท้าย
เอาละครับตับใหม่ครับ
เอากูจริง
พี่ขึ้นต้นน้องตอนจบนะตอนจบ
ศัตรู มากมายหลายล้อมถ้าจะไม่ยอม
ใส่ออก
<laughs> เล่นเสียงกันดู
ถึงชีพจะดับแดดินถึงแม้จะสิ้น
เป็นศพ
โอ้โห กูหาจริงอ่ะ
ขอทำเพื่อชาติศาสนา เพื่อปลวงประชาอยู่อย่าง
กินกบ
ส
ไปกินกบซะแล้ว
ใครกินกบ
เฉลิมชัยกูแดกกบเข้าแล้ว
กูบอกแล้วไงกูไม่ได้เนื้อเนี่ย
ได้มึงได้เนื้อกบไปเมื่อกี้เนี่ย
ส่งมาโบ๊ะบ้ามาก
พอเลยกูอายเขาแล้วกูไปฆ่าแล้ว อะไรมึงชอบมึงเล่นต่อที่มึงจะเป็นงี้ดิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ส่งมาโบ๊ะบ้ามากครับ
นี่แหละเขาบอกเขาอยากดูยุพราช
ก่อนลบก็มาตกกินกบได้เลยครับ
ว่า
อ๋อกูรู้แล้ว
นี่นับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเขาขอยุพราช
เออ
เราเล่นผิดนะเนี่ย
อ๋อจริงๆ
ไม่ใช่ยุพราชสามล่าง
เอาเออ เป็นอะไรอ่ะ
ยุพราชปานแดง แม่มันหลังบอกให้หมดนะ
เออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอเคนะแม่นะ ลูกหมีลาแล้วแม่
มีหมดตับแล้วครับ
เอาละ
โอเค
เอาละ
ลูกหมีไปแล้วทีนี้ลูกหมาใครจะดูเลย
ลงมานี่ งงหรือเปล่า
ฉากจบแล้วนะครับวันนี้
ว่าคนนู้นไปคนนี้มาเนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้ฟัง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้แล้วนะครับ